ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาว
อ้าวคุณชยาวัฒน์ อยู่ที่นี่เอง เมื่อคืนคุณกลับดึกไม่ใช่เหรอคะวันนี้คุณมาสายหน่อยก็ได้นะ
คุณรู้ได้ไงครับว่าผมกลับดึก
ก็คุณกลับดึกงี้เสมอไม่ใช่เหรอคะ
แต่ที่เมื่อคืนผมกลับดึกเนี่ย เพราะคุณนะ คุณขังผมกับคุณพริ้งไว้ในสโตร์ คุณคิดจะทำอะไรของคุณ
คือว่า
คุณไม่ต้องปฏิเสธนะ แผนคุณไม่แน่เนียนนักหรอก
คุณชยวัฒน์ฉันขอโทษที่ทำให้คุณโกรธ
คุณทำไปทำไม
คือฉันคิดว่า ฉันอยากให้คุณกับหนูพริ้งเนี่ยมีโอกาสใกล้ชิดกันบ้าง และฉันคิดว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนเหมาะ กับคุณเท่ากับหนูพริ้งอีกแล้ว
คุณไม่ควรเข้ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของผมอย่างนี้นะ เอ้ยคุณทำอย่างนี้ คุณรู้ไหมว่าคุณพริ้งเนี่ยเขาเสียหายขนาดไหน
ฉันหวังดีนะคะ
ไม่มีใครต้องการความหวังดีแบบนี้ คุณคิดว่าคุณเป็นใครคุณมีสิทธิ์แค่ไหน มากำหนดชีวิตคนอื่นแบบนี้ ขอร้องว่าอย่ามีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นอีก ถ้าคุณยังอยากจะให้ผมเนี่ย ร่วมงานต่อไป
คุณชยาวัฒน์คะ
ต่อไปนี้นะครับ เราจะเกี่ยวข้องเฉพาะเรื่องงานเท่านั้น ถ้าคุณยุ่งกับชีวิตของผมแม้แต่อีกนิดเดียว
คุณห้ามฉันไม่ได้หรอกชยาวัฒน์ คุณคือส่วนหนึ่งในชีวิตของฉัน อันที่จริงเนี่ย ฉันควรจะเข้ามาดูแลคุณตั้งนานแล้ว ถ้าฉันมาเร็วกว่านี้อีกสักนิด คุณจะได้ตามสิทธิ์ทุกอย่าง คุณเป็นทายาทของเทพสถิต คุณจะต้องได้ทุกอย่างเท่ากับอุปการ ทุกอย่างของเทพสถิต จะต้องเป็นของคุณครึ่งหนึ่ง แม้กระทั่งตำแหน่งในคีพีที หรือเรือนหลังเล็กที่คุณอยู่นมสายคุณก็ต้องได้
คุณเป็นใคร คุณเป็นใครกันแน่เนี่ย
ฉันคือแม่คุณ แม่แท้ๆของคุณ ถ้าคุณไม่เชื่อ ไปหาลมสายก็ได้ แพรวัด เดี๋ยวสิลูก จะไม่พูดอะไรกับแม่สักคำเลย
ผมไม่รู้จะพูดอะไร ผมไม่มีแม่มานานแล้ว นานจนลืมเลยว่า ผมเคยมีแม่
แม่ ไอ้ผู้หญิงสมัยนี้เนี่ย หน้ามันทำด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กหรือยังไงไม่รู้มันถึงได้ไม่มียางอายมัน น่ารังเกียจจริงๆเลย
โอ้ยเขาน่ะคงไม่อายหรอกแต่ว่าหลานฉันสิตอนนี้ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วทั้งๆที่ไม่ได้เป็นฝ่ายผิดอะไรเลย แล้วนี่ถ้าตาต้นยังไม่เลิกลากับแม่นั่นจริงๆแล้วก็
เดี๋ยวสิโรมานียานี่เขาไม่ได้ยุ่งกับตาต้นมาตั้งนานแล้วนะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกันจริงๆเลยนะ
อ้าว แล้วถ้าอย่างนั้นมาตามรังควานหลานฉันทำไมอีก ไม่รู้ล่ะ ถ้าเรื่องมันอย่างอีลุงตุงนางกันอยู่อย่างนี้ฉันไม่รับรองนะว่ายังจะมีงานมั่นกันอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวสิใจเย็นๆนวลจันทร์เธอนั่งก่อนนั่งก่อนนางยังไงงานมั่นนี่ล้มเลิกไม่ได้ ฉันจะไปจัดการเองให้เรียบร้อยทุกอย่างเลยถึงยังไงนะฉันจะไม่ยอมให้มีอะไรมากั้นขวางงานมั่นระหว่างตาต้นกับย่านางเป็นอันขาด
นี่เธอ จะให้ฉันรอไปถึงไหนเนี่ย ให้ฉันมานั่งรอเป็นชั่วโมงอย่างนี้ไม่ได้ขี้เกียจกันเลย ทั้งย่าทั้งหลานทรีตคนไม่เป็นเลย ฝากบอกคุณหญิงพิมพาด้วยว่าฉันกลับละฉันมีธุระต้องทำเหมือนกัน
เดี๋ยวค่ะคุณโรมนียา เดี๋ยวคุณหญิงก็มาแล้วค่ะ
ลองให้คุณหญิงมาเป็นฝ่ายรอบ้างสิจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงฉันไปละ
จะกลับแล้วเหรอ จะรีบไปไหนละเธอ
มีอะไรเหรอคะ
ตาต้นเนี่ยนะ กำลังจะ มั่น แล้วก็แต่งงานกับผู้หญิงที่เหมาะสม หนูก็คงจะได้ข่าวบ้างแล้วใช่ไหม ฉันก็อยากจะขอร้องไม่ให้เธอสร้างข่าวกับเขาอีก พูดง่ายๆก็คือเลิกยุ่งกับหลานฉันซะ นี่ ในซองเนี่ย มีเช็คอยู่2 ล้านบาท ฉันให้เธอเป็นของขวัญ
หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าคุณหญิงกำลังดูถูกดิฉันเหรอคะ คุณหญิงคิดว่าคุณหญิงจะซื้อคุณต้นไปจากดิฉันได้ ด้วยเงินเพียงแค่2 ล้านเหรอคะ
<laughs> ก็อย่าคิดอย่างนั้นเลย เอาเป็นว่าเป็นโบนัสพิเศษให้กับเธอที่มาทำงานให้ KPT กันแล้วกันนะ จะได้สบายใจ
ขอตัวนะคะ ดิฉันมีนัด
อย่าลืมเอาเงินของเธอไปด้วย เธอเป็นผู้หญิงที่ฉลาด เธอน่าจะได้คิด ว่ายังไงยังไงเนี่ย ตาต้นก็หลุดมือไปแล้ว และอะไรที่มันจะทดแทนสิ่งที่เสียไปได้นะก็น่าจะคว้าเอาไว้ <laughs> เงิน2 ล้านเนี่ยนะ มันซื้อหลานฉันไม่ได้หรอก เงินเท่าไหร่ก็ซื้อหลานฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้บังคับเขาเลยนะ เขารักหนูย่านาง การมั่นถึงได้เกิดขึ้น
ผู้ชายอย่างคุณต้นนะคะ รักใครไม่เป็นละค่ะ
อ๋อใช่ ผู้ชายอย่างตาต้นนะเขาไม่รักผู้หญิงอย่างหนูหรอก แต่กับหนูย่านางน่ะนะ เขารักสุดหัวใจเชียวละ
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาว